สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของคุณยายฝันแม่นให้ฟังอีกรอบนะคะ เพราะว่า ในอีกมุมมองหนึ่งของความฝันของคุณยายฝันแม่นนะคะ ที่บอกว่า ที่บอกว่ามีการทำบุญกันทำทำบุญทำงานกันที่บ้านเลขที่ สิบหก นะคะ ตอนแรกทำเลข สิบห้า ก่อน แล้วก็มีการขนย้ายกันไปที่บ้านเลขที่ สิบหก อ่า นะคะ แล้วคนชื่ออเนี่ย อเขาก็เรียกว่ายายยาย ยายมานี่หน่อย ยายมาช่วยร้องไห้ ยายมาร้องไห้หน่อยนะ แล้วก็อ้าปากด้วยนะ เพราะว่าลูกคนที่สามฉันตาย อ่า แล้ว แล้วคุณยายฝันแม่นก็ไปตามนั้นนะคะ ก็คืออ้าปากด้วยนะคะ อ่า อ้าปากด้วยร้องไห้ด้วยนะคะ แล้วก็ก็มีการกินอาหารกันนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้คุณยายเนี่ยอ้าปากกินอาหารนะ สาม เหมือนแบบกองกองอาหารไว้สามกองนะคะ อ่า อ้าปากกว้างๆนะคุณยาย คุณยาย คุณยายก็อ้าปากกว้างๆแล้วก็กินอาหารตามที่เขาบอกนะ อ่า แล้วก็เขาบอกว่า เออ เอารถ เอารถไปใช้ เอารถไปด้วยนะ เอารถไปขนของ รถก็เลขสิบหกเหมือนกัน อ่า อันนั้นนะคะ เขา อันเนี้ยเขาหมายถึงแบบนี้ เขาหมายถึงแบบว่า มงคลสามสิบแปด อ่า มงคลสามสิบแปดนะ เกี่ยวกับลูกนะคะ เกี่ยวกับลูกก็คือนี่เลยนะคะ เรื่องของลูกก็คือมงคลที่สิบสอง เรื่องของการเลี้ยงดูบุตร อ่า เขาบอกว่าลูกคนที่สามเขาตาย อ่า ลูกคนที่สามเขาตายนะ แล้วลูกคนที่สามเขาก็คือแบบนี้ ในพอไปเปิดการ ไปเปิดดูนะ ใน พุทธศาสตร์นะคะ พุทธศาสนาเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการแบ่งลูกออกเป็นสามชั้นนะแบ่งสามชั้นนะ เป็นลูกชั้นสูง ชั้นกลาง ชั้นต่ำ อภิชาตบุตร นะ อ่า ชั้นสูงก็คืออภิชาตบุตร ชั้นกลางก็คืออนุศาสตร์ อ่า อนุชาติบุตร อนุชาตบุตรนะ อนุชาตบุตร แล้วก็คนที่สามก็คืออวัชชาติ อวชาตบุตรนะคะ ก็คือ บุตรเลวอ่ะ บุตรเลว บุตรชั้นต่ำ อ่ะ บุตรชั้นต่ำนะ ทำให้พ่อแม่เนี่ย อื้อหือ กุ้มอกกุ้มใจนะคะ อ่า เขาบอกว่าลูกฉันนะคนที่สามตาย เออ ก็ ก็ตายไปเถอะเนาะ <laughs> คนที่สามก็หมายถึงอวชาตบุตรนะ เป็นบุตรชั้นต่ำนะคะ อ่า ที่ทำให้พ่อแม่เนี่ย เสียอกเสียใจนะ เขาเรียกว่า มีบุตรสาม สามชั้น อ่ะ สามชั้นนะคะ ขั้นที่สามตาย คือคนที่สามตาย แล้วทีนี้ในฝันเนี่ย คุณยาย คุณยายก็บอกว่า เอ่อ คนชื่ออเนี่ยเขาบอกว่ายายอ้าปากนะ อ้าปากแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะ แล้วก็ตอน ตอนหลังบอกว่ากินอาหารเนี่ย ยายก็อ้ากว้างๆนะ อ้าใหญ่ๆนะ อ่า เขาเรียกว่ารับประทาน พอรับประทานปุ๊บ ในมงคลสามสิบแปดเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวกับการ ทานเลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น มงคลสิบห้านะคะ มงคลที่สิบห้าก็คือบำเพ็ญทานอ่าบำเพ็ญทานนะคะส-สรุปแล้วว่าเลขที่เราจะเลือกก็คือบำเพ็ญทานก็คือเลือกเลขสิบห้านะคะ แล้วทีนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ตามหลักแล้วเนี่ยในมงคลสามสิบแปดเนี่ยเขาก็บอกว่าพ่อแม่เนี่ยก็จะต้องเลี้ยงดูลูกนะคะ แล้วก็ให้ให้ที่พำนักนะอ่าไอ้ที่ความฝันของคุณยายเนี่ยก็หมายถึงที่มีการขนย้ายข้าวของเนี่ยไปบ้านเลขที่สิบห้าจากบ้านเลขสิบห้าไปสิบหกเนี่ยก็หมายถึงเลขสิบหกเนี่ยก็หมายถึงว่าพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่นะพ่อแม่ก็จะต้องเลี้ยงดูลูกนะคะ แล้วก็ให้ที่พำนักลูกนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการให้ที่พำนักนะคะ ตอนที่เราแปลความฝันไว้ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำข้าวเข้ายุ้งนะ อันนั้นก็ใช่นะคะ อันนั้นก็ใช่ อันนั้นก็ถูกไม่ผิด แต่อันนี้จะเรื่องของมงคลสามสิบแปด แล้วก็จะเป็นเรื่องของบำเพ็ญทานก็คือมงคลที่สิบห้านะคะ เรื่องของการบำเพ็ญทานที่พ่อแม่นะคะ ก็จะต้องเลี้ยงดูลูกแล้วก็ให้ที่พำนักนะคะ อ่า จัดที่พำนักให้ลูกนะคะ อืม ก็คือจัดสิบหกเนี่ยให้ลูกนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมก็คือเลขสิบห้า อ่า เลขสิบห้านะคะ มั่นใจละเลขสิบห้านะคะ แล้วก็เลขเจ็ดสามเก้าหรือไม่ก็เก้าสามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้นะคะว่าจะเจ็ดสามเก้าหรือเก้าสามเจ็ดจะเล่าต่อไปค่ะ คลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ